มูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลานะคะ ได้มีการทำพิธีเจิมรถตู้พยาบาลกู้ชีพกู้ภัยคันใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่มูลนิธิแม่กอเหนี่ยวนะคะ อยู่ที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา พระสิริปัญญาคุณเจ้าอาวาสวัดเมืองยะลา พระอารามหลวงจังหวัดยะลา ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านำคณะผู้บังคับบัญชาทหารตำรวจนะคะ พร้อมด้วยนายจักริดธัญคุณากรสกุล ประธานมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา คณะกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา ร่วมในพิธีเจิมรถตู้พยาบาลกู้ชีพกู้ภัยคันใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ซึ่งรถคันดังกล่าวนะครับก็เป็นเงินมาจากการทอดผ้าป่ามหากุศลที่จัดขึ้นนะครับในการซื้อรถกู้ชีพกู้ภัยให้กับมูลนิธินะครับแม่กอเหนี่ยวยะลาของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าที่ได้ร่วมกับมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาสโมสรโรตารี่ยะลาวัดเมืองยะลาและพระอารามหลวงวัดพุทธวจนารามนะครับหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับโดยได้มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่ามหากุศลไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งทางด้านของมูลนิธิเองนะครับก็ได้ดำเนินการจัดซื้อรถคันดังกล่าวนะครับในราคา 2,550,000 บาทเพื่อที่จะใช้ในการช่วยเหลือนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของหน่วยกู้ภัยแม่กอเหนี่ยวครับก็ถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการทอดผ้าป่าในครั้งนั้นครับ